เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
11:06 น.สบคเผยไทยป่วยโควิดอีก18รายมีติดในกรุงเทพมหานคร1รายเป็นบุคลากรทางการแพทย์อีก17รายมาจากต่างประเทศยอดรวมสะสม 4,169 รายหายแล้ว 3,888 ราย 11:18 น.สมยศพฤกษาเกษมสุขยื่นUN เรียกร้องกดดันไทยยุติดำเนินคดีนักศึกษาและประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตยและยกเลิกมาตรา112 11:30 น.รองผู้กำกับสน.ชนะสงครามพันตำรวจโทปิติพันธ์เข้าตรวจสอบบริเวณอนุสรณ์สถาน14ตุลาหลังรับแจ้งผู้ไม่หวังดีปาวัตถุคล้ายระเบิดปิงปองเข้ามาในพื้นที่ ล่าสุด 11:43 น.รองโฆษกรัฐบาลไตรสุรีเผยนายกรัฐมนตรีหวังปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติผ่านคำขวัญวันเด็ก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup